ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โห วันนี้นี่ต้องถือว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่หลายๆคนลุ้นกันที่ชื่อว่าหายใจไม่ทั่วท้อง พันฤทธิ์วันนี้นี่ต้องพูดถึงการเตรียมพร้อมของตัวเองสักนิดหนึ่งเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ก็รู้ครับว่าเขาผ่าน ระหว่างระดับยอดไอคิวใส่คิมมาครับก็
อือหือ
ตัวเองก็ซ้อมมาแบบต้องระวังครับ ไม่ให้โดนไม่ให้โดนแบบไม่ให้เขาโดนต่อย
อ่า
ใช่ครับ ก็ระมัดระวังตัวเองมากครับไฟต์นี้ครับ
แสดงว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลย
ใช่ครับ
ดูดูเทปดูคลิปเขาโอ้โหหลายครั้งมาก
ก็แก้เกมมาทุกวันครับ ก็แบบว่าอาจจะนอนไม่หลับเลยก็ได้ครับ แก้เกมครับ <laughs> ใช่ครับ
โอ้โหถึงถึงขนาดนั้นเลย ได้ได้ข่าวว่าก่อนหน้าการชกนี่พันฤทธิ์ก็มีปัญหาเรื่องของการทำน้ำหนักเหมือนกันลดไปกี่กิโลครับเนี่ย
ก็ไฟต์นี้ก็หกกิโลเจ็ดกิโลครับ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็ <laughs> มันปล่อยขึ้นไปเยอะเกินครับ <laughs> จากปกติก็ลดแค่สามกิโลสี่กิโลครับวันนี้มันก็แบบปล่อยขึ้นไปแบบ ไม่ไม่รู้น้ำหนักตัวเองด้วยเหมือนกันครับ
โอ้โหแล้วแล้วลดไปลดมานี่แผ่วไหมฮะหมดไหมฮะ
<laughs> ก็ ลดต่อยไปต่อยมาอืดครับ
กลายเป็นอืดไปอีก
ใช่ครับอืดไปเองครับ
อืมนะฮะ มาถึงเกมการชกแล้วนะฮะยกแรกโอ้โหถือว่าเป็นเป็น ยกเด็ดเราเลยเราได้นะแปด
มันเป็นการวางแผนมาจากค่ายครับ ก็ต้องเป็นลูกล่อเขาครับ เขาก็ แบบ footwork ดีครับ ก็ขยับเข้าออกขยับเข้าออกพอจังหวะที่เขาขยับมาก็เราเตรียมจังหวะฮุกไว้แล้วครับ ก็เตรียมมาจากค่ายเลยครับลูกนี้ครับ
โอ้โหไม่ใช่ฟลุกนะ
ไม่ได้ฟลุกเลยครับ ก็มันเป็นจังหวะ footwork ของเขาครับ จังหวะนักมวยที่ว่า footwork เข้าออกเข้าออก มันเป็นจังหวะที่พอเข้ามาเปิ้งมันก็โดนครับ
อ่า
มันต้องเร็วเลยครับ
นะฮะ
ก็ซ้อมมาแบบนี่เลยครับ
เต็มหมัดเลยพวกนั้นนะฮะ
ใช่ครับแบบ
ยังยังคิดว่าเขาจะน่าจะจะ ลุกขึ้นมาได้ไหมหรือว่าไง
คือในใจแบบ
อย่ารู้นะ
ก็ยอมรับเขาว่าทนมากครับ เพราะว่าผมต่อยแบบเต็มที่อะครับเพราะจังหวะนั้นคือ มันเป็นจังหวะ ถ้าเราฮุกเรื่อยๆเขาก็จะจำได้ มันเป็นแบบจังหวะแรกที่ว่า คือกระโดดเข้ามาก็ฮุกเลยครับ เพราะว่าถ้าเราต่อยฮุกไปเราก็เขาก็อาจจะดึงแล้วก็ต่อยเราได้
อืม แต่หลังจากนั้นนี่เขาไล่บี้เราทั้งทั้งตลอดเลยตกใจไหม
ก็ ก็ตกใจครับ ก็มีโดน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 เซไปเหมือนกันครับ
อ่าฮะแต่ก็ประคองตัวรอดไปจนได้แล้วก็เราก็เน้นเห็นมีเตะเจาะยางเขาด้วยหลายครั้งเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็เป็นการ footwork ของเขาครับ ก็ต้องเจาะยางแก้เกมแบบไม่ให้ footwork ให้ได้เร็วขึ้นครับ
อือหือเขาก็เร่งมาโดยตลอดนะฮะโอเคผ่านไปสองยกแล้วเนี่ยสบายใจขึ้นไหมว่ายังไง
ก็สบายใจขึ้นครับ ก็ต่อยแบบกุมเกมไม่ให้ตัวเองโดนให้ได้อะครับ แล้วก็ต้องแบบคือเป็นรองครับ ก็ว่าขึ้นขึ้นมาบนเวทีแบบว่าเป็นรองเลยก็ได้ครับ เพราะว่าทุกคนอ่านเกมว่าผมอาจไม่รอดครับ
ใช่ นะจนจนกระทั่งถึงยกสามยกสามเนี่ยเขาเขาเขาเร่งแบบใส่เกียร์ห้าเดินหน้าบี้อย่างเดียวเลยเป็นไงบ้างตอนนั้น
ยกสามมีโดนหมัดหนึ่งครับที่ว่าโดนเซแบบขาสั่นเลยครับ <laughs> เป็นช่วงหนึ่งที่ว่าทุกคนต้องเสียวครับ เพราะว่าขาสั่นเลยครับ แต่ว่าก็ต้องประคองเกมตัวเองได้ครับ
นะฮะ
ใช่ครับก็ก็ถือว่าตัวเองซ้อมมาดีเหมือนกันครับ
ครับผมนะครับก็ชนะได้อย่างโอ้โหสดงดงามมากทีนี้ว่าแฟนแฟนมวยนี่ลุ้นกันทั้งเวทีว่างั้น
ก็ใช่ครับก็ทั้งทั่วโลกเลยก็ได้เพราะ เขาหัดเร็วแล้วก็หนักครับเขาผ่านยอดมวยมาเยอะครับ
ครับผมนะไฟนี้พันฤทธิ์คิดว่าเราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
ก็ การแก้เกมก็ไฟต์ต่อไฟต์ครับ เราเจอมวยแบบไหนเราก็ต้องแก้เกมในรูปแบบนั้นครับ
อือหือ
แล้วแต่ เราอาจวางแผนตัวเองก็คือหมัดมีการป้องกันตัวแบบมีจังหวะที่ว่ามือตกโดนโดนโดนเขาต่อยครับ เราก็ต้องไปแก้ลูกนี้ครับแก้ยังแก้ไม่ตกครับเขาแก้มาทุกไฟต์แหละครับ แต่ว่าแก้ไม่ตก ก็กะบวกอะครับ <laughs> เป็นมวยสายบวกแบบไม่ได้ไม่ได้ต่อยแบบรัดกุมขนาดนี้อะครับ
เออนะฮะพูดถึงอนาคตสักนิดนึงในเรื่องของวันใหญ่เป็นไงบ้าง
ก็
อยากขึ้นยังตอนเนี้ย หรือว่าขออีกหน่อย
ก็อยาก ก็อยากพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆครับ พิสูจน์ตัวเองดีกว่าครับ ไม่อยากให้ แบบขึ้นชั้นไปเลยครับ ก็ต้องพิสูจน์ไปแต่ละไฟต์ครับว่าต้องปรับปรุงอะไรแก้ไขยังไงครับ
นะบาริบาริโก้เนี่ยมันเหมือนเป็นชนะมวยที่แบบ big name รายหนึ่งเลยนะใน weight ในในไม่ใช่ใน weight สิในในในระดับเนี้ย ถ้าเป็นไปได้กับมวยต่างชาตินี่อยากจะเจอใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ เจอได้หมดทุกคนครับ ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เขาจะจัดให้เจอใครครับ เพราะว่าผมก็ไม่ลำเอียงแบบไม่เลือกนักนักมวยแล้วถ้าเราเลือกก็เราอาจจะไม่ได้ต่อย เราก็ต้องแบบ เจอกับใครก็ต้องไปแก้เกมในแบบแต่ละไฟต์อ่ะ
อย่างที่เช่นคู่ต่อสู้ที่เราเคยแพ้มา อยากจะแก้มือมั้งไหมอะไรเงี้ยกับกับใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ ก็ ก็ถ้าแก้มือที่ผ่านมาที่โดนน็อกมาสองไฟต์ก็ร้อยสี่สิบผมพร้อมสู้ครับ
อืมเราอยากล้างตาเหมือนกัน
ครับผมใช่ครับ ก็ถ้าร้อยสี่สิบห้าผมไม่สู้ครับ
แต่ถ้า
ผมยอมรับว่าไม่ใช่น้ำหนักผมครับ
อืมร้อยสี่สิบปอนด์นี่มันมันยังไงมัน มันมันโอเคที่สุดของเราแล้วไหม
ก็ เป็น weight เป็น weight เต็มตัวของผมครับ weight เต็มตัวที่ผมพร้อมสู้ทุกคนครับร้อยสี่สิบปอนด์ครับ
แต่ถ้าสมมติมันไปต่อยวันใหญ่เนี่ยมันจะต้องขยับไปหน่อย
ก็ ต้องขยับไปเราก็ต้องเพิ่ม weight ขึ้นครับ เราก็ต้องเพิ่มน้ำหนักตัวเองขึ้น แล้วก็เล่นกายภาพตัวเองเยอะขึ้นครับ
เอาจริงๆในไฟเนี่ยในไฟเนี่ยที่เราต่อยเนี่ยหลายคนมองว่าจริงๆเราก็เป็นคนพูดเองเมื่อกี้เนี่ยว่าเรามันน่าจะจบแบบที่เราไม่รอด เออไม่รอดแต่พอเรารอดมาแล้วชนะกลับมามันสร้างความ มั่นใจอะไรกับเราบ้างครับ
ก็ถือว่าแรงกดดันตัวเองที่ว่านอนคิดทุกคืนว่าแก้เกมลูกไหนลูกไหนแต่ละ แต่ละที่จะเอาเขาไม่ได้ที่จะเอาชนะเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาหนักและเร็วแล้วเขาผ่านมวยแล้วแบบแบบเกรด เอ มาทั้งนั้น แล้วผมเป็นมวยที่แบบ คือสู้ทุกตัวแบบสู้บนเวทีให้เต็มที่อ่ะ แล้วแบบไฟนี้คือแบบ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้สู้แบบพร้อมสู้ทุกคนนะครับ ในบนเวทีนี้ครับ
ครับผม ไฟนี้นี่การเจ็บเนื้อเจ็บตัวมีมีอะไรบ้างไหมฮะเจ็บ บาดเจ็บไหม
ก็ อืมมึนๆครับมึนๆ
มือ แค่มึนๆเท่านั้นเองแต่มือมือไม่มีปัญหาอะไรนะ
<laughs> ใช่ครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับไฟต์นี้ครับ
ครับผมนะครับ แฟนคลับของพลิตนะครับ ผมเชื่อว่าเชียร์พลิตอยู่เยอะมากทั้งในเวทีทั้งนอกเวที คุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมและขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมนะครับ วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับ แล้วผมก็ไม่ทำให้แฟนมวยทุกคนผิดหวังด้วยครับ